เธอกล้าล้อเลียน skibidi เหรอใบหยก เดี๋ยวมันก็มาหลอกหรอก ปัญญาอ่อน เฮ้ย skibidi ทำหรือเปล่านะ
บ้านอื่นก็น่าจะดับเหมือนกันนะน่า
เสียงอะไรอะ
น่าเสียงอะไร โอ้ดูอะไรเนี่ย skibidi อีกแล้ว ดูอย่างอื่นบ้างเหอะ
ก็เพราะว่าช่องเนี้ยทำคลิป skibidi สนุกยังไงล่ะ ช่องต้องแต้ง Family ที วี
โอ้ถ้าทำแต่ skibidi ขนาดนี้ ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าต้องแต้ง and skibidi ที วี นะ
เธอกล้าล้อเลียน skibidi เหรอใบหยก เดี๋ยวมันก็มาหลอกหรอก
ของหลอกเด็กนะปิ่นมุก
ปัญญาอ่อน เฮ้ย ฮะไฟดับอะใบหยก skibidi ทำหรือเปล่านะ
เฮ้ย skibidi อะไร หลอนหรือเปล่าเนี่ย
ออกไปดูแล้ว
บ้านอื่นก็น่าจะดับเหมือนกันนะน่า เฮ้ย ไม่มีหลังไหนดับเลยอะ มีแค่บ้านเราที่ดับเหรอเนี่ย หรือว่า skibidi จะมา
เข้าบ้านกันแล้วเผื่อ skibidi มา
ล็อกไว้ล็อกไว้ เรารอดแล้วละมั้ง
นั่นสิ skibidi คงไม่มาหาพวกเราหรอก เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
น่าเสียงอะไรอะ เฮ้ยนั่น skibidi หรือเปล่าอะ
ไหนอะ
เฮ้ยนั่น skibidi นี่ปิ่นมุก
เฮ้ย เมื่อไหร่ไฟจะมาเนี่ย อ้า แต่ว่านี่มันมืดแล้วนะ ไม่กลัวหรอ
งั้นเราเปลี่ยนจากเดินเล่นไปขับรถเล่นกันมา
แต่ว่าช่วงนี้ได้ยินข่าว skibidi ออกอาละวาดนะ
<laughs> แถวนี้มีใครไหม เออ
ไปไปไป
เราไปเดินเล่นกันเถอะปิ่นมุก
อืม แต่ว่านี่มันมืดแล้วนะ ไม่กลัวหรอ
งั้นเราเปลี่ยนจากเดินเล่นไปขับรถเล่นกันมา
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนปั่นเอง เฮ้ย แต่ว่าช่วงนี้ได้ยินข่าว skibidi ออกอาละวาดนะ
เฮ้ย skibidi ผีหัวส้วมน่ะเหรอ เธอจะกลัวมันทำไมอ่ะ เดินยังไม่ได้เลย ไปไป ถ้าเราเจอมันอ่ะ เราปั่นจักรยานเราก็เร็วกว่ามันซะอีก ว้าวไปเลยปิ่นมุกไปเลย
<laughs>
ว้าวว้า เบรกทำไมอ่ะปิ่นมุก ไหนอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมัน skibidi นี่
แถวนี้มีใครไหม เออ
เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะกลับเร็ว ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนีไม่รอดหรอก
เฮ้ย ทำไม skibidi วิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย เมื่อกี้ยังอยู่ข้างหลังพวกเราอยู่เลยอะ
ใช่นั่นสิปิ่นมุก
เฮ้ย คุณ skibidi ต่อไปนี้หนูจะไม่ลบหลู่คุณอีกแล้วค่ะ ปิ่นมุกไหว้สิ พวกหนูจะไม่ลบหลู่คุณอีกแล้ว
ต่อไปก็อย่าไปลบหลู่ใครอีก
ค่ะค่ะ
ไปไปเอาจักรยานเร็ว
เห็นไหม อะไรลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย
แล้วคุณพ่อพอจะมีวิธีอะไรป้องกัน skibidi ไหมคะ
ใส่หัว skibidi toilet ออกไป และห้ามมองขึ้นไปข้างบนเด็ดขาด
เฮ้ย มีบางตัวตามหลังเรามา หลับตาเร็ว
เอาลูก
อ้าวคุณพ่อ
จะไปไหนเนี่ยลูก
ก็พวกหนูก็จะออกไปซื้อกับข้าวไงคะพ่อ ถ้าไม่ไปอ่ะเดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรกิน
ออกไปข้างนอกได้ไงลูก ก็รู้อยู่ว่ามันอันตราย
ข้างนอกอ่ะมันมีโจรเยอะเหรอคะ
ตอนนี้น่ะ โลกเรา มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะลูก เห็นไหม อะไรลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย
แล้วคุณพ่อพอจะมีวิธีอะไรป้องกัน skibidi ไหมคะ
เอานี้ลูก ใส่หัว skibidi toilet ออกไป และห้ามมองขึ้นไปข้างบนเด็ดขาด เพราะถ้าพวกหนูไปสบตามัน มันจะลงมากินพวกหนูนะ
ค่ะคุณพ่อ
เอาไป
ใบหยก เธอเกาะหลังฉันออกไปนะ
ได้ อีกนานแค่ไหนเนี่ยปิ่นมุกที่เราจะถึงร้านค้า
ก็ผ่านสะพานตรงนี้ไปก็จะถึงแล้ว
เฮ้
เฮ้ยเธอหันขึ้นไปมองทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนมันจับกินหรอกก้มหน้าลง เฮ้ย มีบางตัวตามหลังเรามา หลับตาเร็ว
โอ๊ย
อย่าออกจากบ้านตอนกลางค่ำกลางคืน เพราะกลางคืนมันไม่ใช่กลางค่ำ เพราะกลางคืนมีผี skibidi ไม่ใช่หมาสกูบิดู และก็ไม่ใช่สกอยด้วย ถึง skibidi จะไม่น่ากลัวเท่าสกอย แต่ก็ระมัดระวังไว้ให้ดี